ห้าร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ
No I can't
กว่าจะมากว่าจะมาที
ค่ารถอีกนะเนี่ยค่ารถนั่งมาต้องเกี่ยวอะไรกับกู
สิบบาทเลยนะรถเมล์รถเมล์เดี๋ยวนี้รถเมล์รถสมัครให้ชิมฟรีคุณอภิสิทธิ์
อยากขึ้นแอร์ อยากขึ้นแอร์
ไม่ได้ก็อดทนห้าร้อยสิบบาทพี่ให้ นะ สิบบาทพี่ให้ไปซื้อพัดลมเป่าอ่ะ อากาศเป่า
เอาอะเอา
ห้าร้อยนะ
เอาครับผม
ร้านตรงนู้นขาย เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพี่ให้พกฟรีไปเอาตรงนู้น
เอากี่ตัว
สามตัวห้าร้อย
จะเอาอีกตัวปะล่ะ จะอีกตัวปะล่ะ
สี่ร้อยห้าสิบแล้วกัน
เฮ้ยเอาสีฟ้าคิดออกแล้วพี่เอาสีฟ้าสีฟ้า
ฟ้าเป็นฟ้านี้นะฟ้านี้
มีฟ้านั่นป้าแบบ turquoise อ่ะอันนี้เป็นสียังไงครับ
เนี่ยเนี่ยก็เหลือฟ้าเดียวอ่ะก็คืออันเนี้ยแหละ
หรองั้นงั้นก็ได้
อีกตัวจะให้ใคร
ฟ้าชมพูอ่ะ
ฟ้าชมพูอย่างเงี้ย
อีกตัวจะให้ใคร
ฟ้าชมพูเป็นชมพูเนี่ย
ได้ได้ชมพูอย่างเงี้ยแหละ
สี่ร้อยห้าสิบที่เอาเลยอ่ะ
เฮ้ยสี่ห้าไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อ่ะ
กี่ตัว
ค่าปากกาเลยเนาะ
สี่ร้อยสิบนี่คือกี่ตัวเหรอ
สามตัว
สามตัวเออว่าลืม
สองตัวสี่ร้อยห้าสิบเลยใช่ป่ะ
ห้าร้อยถูกแล้ว
ที่จริงมันต้องเท่าไหร่อ่ะ
ที่จริงมันต้องห้าร้อยสิบ
ที่จริงต้องห้าร้อยสิบเราลดให้เหลือห้าร้อย
ยี่สิบได้ไหมอ่ะคนละสิบบาทคนละสิบบาทอ่ะ
ถูกแล้วเนี่ย
จะเอาสองตัวเหรอ
ก็ก็เขาบอกสามตัว
เขียนว่าออกัสแบนได้ไหม
ถ้าสองตัวมันเท่าไหร่อ่ะสามร้อยสิบ
อย่าพี่บอกพี่ท่องสูตรคุณไม่เป็น
สองตัวสามร้อย
ตัวสามร้อยห้าสิบไม่ได้ห้าร้อย
ไม่ได้จะคุยกันสองคน
ถูกแล้ว
ตัวละเท่าไหร่
ห้าร้อย
ตัวละเท่าไหร่
หนึ่งตัวหนึ่งร้อยแปดสิบสองตัวสองร้อยห้าสิบสามตัวห้าร้อยหารสิ
สามร้อยห้าสิบก็ดี
ไม่ดีนะ
น้องสามตัวเชื่อพี่ไม่ต้อง
สามตัวห้าร้อย
เออเดี๋ยวต้องกลับมาอีก
ต่อไม่เคยซื้อซื้อไม่เคยได้ขายเท่านี้มาก่อนเลยนะที่นี่น้องถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
<laughs> หนูชอบหนูชอบ
ก็นึกว่าถ่ายวิดีโออยู่
หนูบอล
เอากี่ตัว
แล้วแต่ตัวดิ
สามตัวไปเลยนะคุ้มมากคุ้มมากเฮ้ยสามตัวห้าร้อยถูกแล้วลดให้สิบบาทเออจริงๆเอาไม่เคยลดให้ใครเท่านี้มาก่อนเลยนะ
สี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
ถ้าสี่ตัวล่ะ
นะ
ถ้าสี่ตัว
โอ้
ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวหกร้อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สี่ตัวหกร้อยเจ็ดสิบ
มันต้องหกร้อยเท่าไหร่ที่จริงอะ
โอ้โห
ที่จริงมันต้องเท่าไหร่นะ
ที่จริงมันต้องหกร้อย
เฮ้ยเราเสียเปรียบอะเราคูณไม่เป็นน่ะ
เออเราเราเรียนก็
อุ้ยทำไมไม่น่าโดดเรียนเลยอะ
น้องชื่อพี่กายก็ได้
เอากี่ตัวในสามตัวเหรอ
สามตัวไง
กี่ตัวนะ ห้า
สาม
สี่ร้อยห้าสิบ
ร้อย ห้าร้อยห้าสิบพี่ยังไม่ได้ค่าปากกาเลย
สี่ร้อยเก้าสิบได้ไหมลดคนละยี่
ปากกามัน import มาแพงอ่ะห้าร้อย จริงน้อง
ปุ้ยไหนวะนอกใจเหรอ เคลียร์อยู่เนี่ย
แคมมาว่า ปิดแล้วแปด